คลิปนี้จะพามารู้จัก ผักกวางตุ้งดอกหวานหรือผักกวางตุ้งฮ่องกงที่สวน ก.เกดผักอินทรีย์ กวางตุ้งดอก เป็นผักกาดพันธุ์หนึ่งที่มีลักษณะเด่นคือออกดอกเร็วและมีใบขนาดเล็กสีเขียวอ่อน ผักชนิดนี้ชอบดินร่วนปนทรายและอากาศเย็น เหมาะกับการปลูกในช่วงฤดูหนาว กวางตุ้งดอกมีอายุเก็บเกี่ยวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันหลังจากปลูก และมีสายพันธุ์ที่ออกดอกเร็วมีอายุเก็บเกี่ยวสั้นเพียง สามสิบถึงสามสิบห้า วัน ส่วนใหญ่แล้วจะเก็บเกี่ยวเมื่อต้นมีช่อดอกที่พร้อมเก็บเกี่ยว วิธีการปลูกของสวน ก.เกดผักอินทรีย์ จะใช้วิธีหว่านจากเมล็ดเมื่องอกเป็นต้นได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะทำการถอนแยก ให้ได้ระยะห่างเท่าๆกัน ผักกวางตุ้งดอก มีสรรพคุณหลายประการเช่นช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน บำรุงสายตา เสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ และอาจช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อและเป็นตะคริวได้